ได้แน่นอนโอ้โหติดคูณสิบมีคูณสิบเข้ามาด้วยเห็นไหมได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าล่ะเฮ้ย มาเรียบร้อยแก้วต่ำมันยังตกต่ำครับมันติดคูณด้วยโหตัวคูณออกมาสามตัวเน้นๆตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมไฮโลไทยนะทุกคนนะอยู่ในเกมไฮโลไทยนะโดยงบ สองพัน เท่านั้นนะครับผม สองพัน นะครับ สองพัน สองพัน นะฮะเดี๋ยวเราลงนะครับผมดูจากประวัตินะก็จะมีต่ำๆสูงๆอย่างนี้นะผมเราลงต่ำนะทุกคนนะเดี๋ยวเราลงต่ำนะครับผมแล้วส่วนเซียนผมไม่รู้นะแต่ว่าเออลงต่ำไว้ก่อนนะผมลงต่ำไว้ก่อนนะมามันค่อนข้างดีครับยอดหมดไปแล้วนะอ่าช่างมันเถอะไม่เป็นไรครับผมเนี่ยลงลงพยายามลงให้ทั่วนะลงให้ทั่วเท่าไหร่มันยิ่งได้เปรียบนะทุกคนบอกไว้เลยนะโอกาสติดมันสูงจริงๆนะเนี่ยตามนั้นครับผมแต่ว่าทำไมเขาลงสูงกันเยอะนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็จะมีเอ่อตัวคูณเฮ้ยเราติดตัวคูณอยู่นะเราติดตัวคูณอยู่นะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยได้ไหมโอ้โหได้มาครับผมได้คูณมาด้วยนะติดคูณมาด้วยครับบวกมาเท่าไหร่สี่พันนะครับผมเรียบร้อยสี่พันครับดอกแรกเข้าไปนี่เป็นการเปิดโชคครับผมเปิดประตูโชครับทรัพย์เรียบร้อยเลยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันดีจริงๆเลยนะ นะคราวนี้ครับผมรอบต่อมาก็ยังลงต่ำอยู่เหมือนเดิมนะครับผมลงต่ำไปก่อนนะผมยังลง step เดิมนะครับผมอาจจะมีแซมๆไปทางอื่นบ้างเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนะไม่มีอะไรมากแค่นั้นเองนะครับ เฮ้ยทำไมมันเขาไม่ค่อยลงนะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยทุกคนออกมาเลยออกมาเรียบร้อยครับผมสามสามสองครับผม แปดต่ำแปดต่ำดอกนี้คือแบบโอเคมากๆครับตอนนี้เริ่มมาที่บวกหก หกพันสองใช่ไหมหกพันสองเห็นไหมสวยงามบอกแล้วว่าสวยงามเดี๋ยวมาดูรอบต่อไปตอนนี้ขึ้นมาเป็นโหเท่าไหร่นี่หนึ่งหมื่นสองเห็นไหมไม่ธรรมดาจริงๆครับผมไม่ธรรมดานะทุกคนนะ หนึ่งหมื่นสองแล้วตอนนี้ลองลงซ้ำไปที่เดิมนะผมคูณสองไปอีกอะผมคูณสองไปอีกอะลองดูเลยอะไม่เชื่อลองดูอะเล่นตามได้นะทุกคนตามผมได้นะผมบอกเลยช่วงนี้เขาปรับเรทสูงมากนะเฮ้ยขึ้นออกมาเป็นไรครับออกมาเป็นไรครับตอนนี้โอ้โหออกเป็นสามสามสามโหยังก้าวต่ำอย่างดีเลยโหติดคูณมาด้วยเห็นไหมจำสุดๆนะครับผมนี่แหละครับเว็บเขาดีจริงๆนะครับผมเว็บยูฟ่าศูนย์ห้าหกนะทุกคนนะเล่นตามมาเลยครับผมตอนนี้หมื่นสามแล้วนะครับผมเว็บยูฟ่าศูนย์ห้าหกเนี่ยผมเล่นบ่อยมากเลยนะตอนนี้คือมันดีมากครับมันดีมากช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยแต่ลงต่ำเหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับผมบอกแล้วว่าลงต่ำมันดีครับผมเห็นไหมมันไหลต่ำต่ำมาสี่รอบต่ำรอบที่ต่อไปก็เป็นรอบที่ห้าแล้วเนี่ยได้แน่นอนโอ้โหติดคูณสิบมีคูณสิบเข้ามาด้วยเห็นไหมได้หรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่าล่ะเฮ้ย มาเรียบร้อยแก้วต่ำมันยังตกต่ำครับมันติดคูณด้วยโหตัวคูณออกมาสามตัวเน้นๆไปเลยครับผมเรียบร้อยครับผมสามหมื่นโอ้โห